เสียแรงที่น้องนี้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเคยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราเพราะหักเข้าข้างเดียว เลี้ยวบังเงาของโตในแวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ขี้ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนเต็มแกงลายต้มลอดอายคันบ้าสงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเบิดแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเคยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู้ขอก็ยังห่าง มาม่วนกันพี่น้อง <laughs> ขอแล้วไม่แต่งนะคะ เลี้ยวบังหน้าของโตในแวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแด่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ขี้ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มแกงลายต้มรสอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อ จังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งค่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเชยผู้ถูกเจยมันง่ายเอาเหลือจังเป็นเสียแห้งรอ ได้สู้ขอก็ยังห่าง มวนมวนพี่น้อง วันนี้วันหยุดนะคะหมอแปรก็ได้มีโอกาสร้องเพลงให้ฟังนะ ขอแล้วไม่แต่งค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสร้องหมอลำของ อ่าคุณฮันนี่ศรีอีสานได้ คุณฮันนี่ศรีอีสานนะเพลงของคุณฮันนี่เป็นเพลงที่ร้องยากนะคะแล้วก็หาต้นฉบับยากมากเลยนะคะเพลงนี้ชื่อว่าขอแล้วไม่แต่งนะคะก็ขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะครูโรสนะคะสวัสดีพี่แนนซี่แล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามานะคะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับครูแปรเช่นเคยนะคะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็เลยมีโอกาสได้มาแบ่งปันความรู้นะคะอ่าเป็นเป็นหมอนวดไทยหัวใจเพชรนะ อยู่บนเส้นทางนี้มากว่าสิบเอ็ดปีนะคะบางคนอาจจะอยู่มาเยอะกว่านี้นะคะ บางคุณแม่บางท่านอะประสบการณ์ในการทำงานนวดสามสิบปีแต่ว่าท่านไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดมาแบ่งปันเพราะฉะนั้นแปลเป็นตัวแทนหมอนวดไทยนะคะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ทำงานบนเส้นทางหมอนวดไทยด้วยความทรหด <laughs> ของจิตใจนะคะอาถามว่าเคยมีเคยมี <laughs> เคยมีลูกค้าที่แบบ อ่าเลือกเราไหมประมาณว่าพอมาถึงที่ร้านแล้วเขาบอกว่าฉันขอ number one ไอ้คำว่า number one ของเขาเนี่ยคืออะไรไปไม่ทราบนะคะไปเคยทำงานอยู่ที่สนามบินมีลูกค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากนวดกับ number one ตอนนั้นเป็นคิวของแปรพอดีค่ะ <laughs> แปรก็เลยก็ไม่รู้จะพูดไงแปรก็เลยบอกว่าฉันนี่แหละ number one <laughs> นะฉันนี่แหละ number one อ่ะก็เลยไปนวดเขานะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเรานวดคือเราอาจจะไม่สวยถูกใจเขาเนาะเขาก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนคนใหม่ได้ไหมเออเราก็เลยให้ไปบอกเพื่อนไปบอก reception ว่าเขาไม่ประทับใจฉันอ่ะเขาอยากได้หมอนวดคนใหม่ reception ก็เลยเปลี่ยนให้เป็นเพื่อนคิวต่อไปนะนะคะ <laughs> เพื่อนก็เลยเข้าไป <laughs> เข้าไปนวดเขาประมาณห้านาทีเพื่อนก็วิ่งออกมาแล้วบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะเอา number one ก็คือแปรนั่นเองนะคะ <laughs> ก็เลยต้องวิ่งกลับเข้าไปนวดเขาอีกอันนี้เป็นความแบบ แปรก็ไม่เข้าใจในความหมายของลูกค้า number one ของเขาคืออะไรนะคะเขาจะมานวดเขาจะเอา number one number one คือหน้าตาหรือว่าฝีมือนะคะถ้าดูหน้าตาน่ะแปรจะบอกว่า <laughs> เราก็หน้าตานี้เนาะเบ้าหน้านี้พ่อแม่เราให้มาตั้งแต่เล็กนะคะ <laughs> แปรไม่ได้เสริมเติมแต่งนะคะจมูกแปรก็ไม่ได้เสริมเรื่องของเรื่องคือแปรกลัวค่ะ <laughs> แปรกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเสริมมาหาก็ถือว่าโอเคนะสวยนะแต่แปรคง คงต้องคิดหนักนะคะ <laughs> แล้วก็อายุเยอะแล้วนะคะแปรไม่ได้ความสวยไม่ได้ใช้ความสวยในการทำมาหากินก็อาจจะไม่ต้องไปทำจมูกเนาะ <laughs> นะคะโอเคทีนี้พอเราเข้าไปนวดอ่ะเขาประทับใจเออโอเคเอ้ยไปอยากจะบอกว่า คือหมอคือลูกค้าผู้ชายเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะคือเห็นหน้าเราเนี่ย ทำหน้าแบบไม่ enjoy อ่ะไม่เข้าใจคืออะไรนะคะคือ อย่างลูกค้าบางท่านมาที่ร้านแล้วบอกว่าฉันขอนวดหนักๆฉันขอหนักๆนะ อ่าเห็นเราตัวเล็กด้วยนะมาสั่งเรานะ <laughs> แต่ก็บอกว่ามึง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 อย่ากลับคำนะ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นความเจ็บปวดของเรานะคะเราเป็นหมอนวดตัวเล็กๆนะคะตอนที่เรามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆน้ำหนักเราประมาณสี่สิบแปดนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็อัพอัพน้ำหนักขึ้นมาไปจะบอกว่า หมอนวดไทยนะคะ คุณอยากกินอะไรคุณกินไปเลยค่ะเพราะว่างานคุณต้องใช้แรงนะคะไม่ต้องไปแบบหุ่นเพียวหุ่นสวยนะคะ <laughs> อันนั้นสำหรับหมอนวดที่ทำงานอยู่ในสปาเขานะคะหมอนวดไทยแท้นะคะอยากกินอะไรกินไปเลยนะคะเพราะว่าเราคือคนที่ต้องใช้แรงนะถ้าเราทำงานแล้วเราเราเมื่อยเราเราเหนื่อยนะคะเราหิวเนี่ยท้องมันจะร้องก๊อก <laughs> นวดไปนวดมาท้องหมอก็ร้องท้องลูกค้าก็ร้อง <laughs> ไม่รู้นะคะทีนี้พัดมันจะบอกว่า ยิ่งอาหารเช้านะคะคุณอัดให้เต็มที่เลยนะคะเพราะว่าเราต้องทำงานถ้าเรานวดไปแล้วมือเรามันไม่นิ่งเนี่ย ลูกค้าเขาสัมผัสได้นะคะลูกค้าเขาสัมผัสได้แล้วก็นวดออกมาก็จะไม่สบายเพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยอัดเข้าไปเลยค่ะ <laughs> คุณอยากกินอะไรคุณอัดเข้าไปกินให้เหมือนเศรษฐีเลยค่ะ <laughs> ตอนเช้านี่กินเหมือนมหาเศรษฐีเลยนะคะแต่ว่าพอตอนเที่ยงก็กินเหมือนมนุษย์เงินเดือน <laughs> ยังไงมนุษย์เงินเดือนคือกินให้น้อยลงหน่อยเพราะว่ามันเหลือเวลาระยะเวลาที่จะผ่านผ่านไม่นานนะพอตอนเย็นให้กินเหมือนยาจกค่ะ <laughs> กินยังไงกินเหมือนยาจกก็อาจจะมีอ่ากินผลไม้นะคะกินแอปเปิลกินกล้วยกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่เน้นโปรตีนไม่เน้นแป้งนะคะตอนเย็นให้กินเหมือนยาจกนะคะโอเคไหมนี่คือการกินแปลมาแนะนำวิธีการกินอาหารนะคะคือเราต้องใช้แรงถ้าเราทำงานแล้วเราเมื่อยมือเราสั่นน่ะ มันก็จะทำงานได้ไม่ดีนะคะโอเคไหมแล้วทีนี้วันนี้ป้าจะมาแบ่งปันในเรื่องของการเขียนเป้าหมายนะคะการเขียนเป้าหมายหลายๆคนน่ะมันเจ็บปวดได้ค่ะพี่น้อง <laughs> เกิดมาจนอายุป่านนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของคน ทุกคน หลายๆคนด้วยค่ะ คืออยากได้ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้อยากอยากมีรายได้เยอะๆแต่เขาไม่ได้เขียนเป้าหมายออกมาชัดเจนนะคะว่าอยากได้บ้าน บ้านประมาณไหน นะคะ ถ้าบ้านในระดับคฤหาสน์คงคงไม่ใช่ระดับเรานะคะคือมันต้องเขียนเป้าหมายออกมาให้ชัดเจนนะคะแป๊จะบอกว่า คุณคิดนะมันอยู่ในหัวของคุณนะคะมันอยู่ในหัวของคุณใครไม่รู้ใครไม่รู้ด้วยมีแต่คุณรู้คนเดียวเพราะฉะนั้นการเวลานะมันก็คือชีวิตของเรานะคะการเวลามันก็จะทำให้คุณลืมในสิ่งที่คุณคิดแต่การที่คุณเขียนออกมาน่ะมันเป็นการเอาความคิดของคุณที่คุณคิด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 ว่าอยากได้นู่นอยากทำนี่น่ะในแต่ละวันที่คุณคิดน่ะร้อยแปดพันอย่างเนี่ยออกมาสู่โลกความจริงคือเอาความคิดที่คุณคิดน่ะ ออกมาให้มันอยู่ในโลกของความเป็นจริง สิ่งแรกคือ เวลาคุณเขียนลงคุณก็ต้องใช้ความคิดด้วย และสิ่งที่สองคือเป็นการตอกย้ำเป็นการสัญญากับใจตัวเองว่า ต้องทำให้ได้นะคะต้องทำให้ได้อะไรประมาณนี้นะคือเอาความคิดออกมาให้อยู่ในโลกของของความเป็นจริงนะคะโอเคไหม เพราะฉะนั้นหลักการในการเขียนเป้าหมายของเราคือหนึ่งคุณจะต้องเขียนให้ครอบคลุมนะอย่างเช่นว่า ไปอยากมีร้านนวดไทยทำไมไปถึงอยากมีร้านนวดไทยถามว่าไปไม่มีกิจการงานอื่นเลยเหรอ มีค่ะทางบ้านไปมีกิจการทำสวนลำไยนะคะแต่ทำไมไปไม่ไปทำสวนลำไยไม่ไปต่อยอดสวนลำไยกับสามีล่ะ ไปเคยไปทำแล้วหนึ่งสวนลำไยเป็นเป็นการทำนอกฤดูมันต้องใช้สารเคมีไปแพ้สารเคมีค่ะไปฉีดอ่าไปถือเขาเรียกอะไรนะแฟนแปเขาจะเป็นคนฉีดแล้วแปก็จะไปดึงสายสายยาให้เขานะคะ ไปทีไรเนี่ยตัวแปผื่นขึ้นแดงเต็มคอเลยค่ะแล้วก็แปแพ้เหงื่อถ้าเหงื่อออกเยอะๆแปก็จะแดงก็จะคันไปทั้งตัวนะคะนอกจากนี้แปก็แพ้พิษแมลงด้วยค่ะ แปก็เลยไม่เอาแล้วตรงนั้น <laughs> ถ้าสามีไม่พาเลิกก็ให้เขาทำคนเดียวทุกวันนี้เขาก็ทำคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายแปก็เลยมาเล็งที่การมีร้านนวดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนให้ครอบคลุมด้วยนะหนึ่งร้านนวดนะทำไมเราถึงอยากทำทำไมเราถึงอยากทำหนึ่งเราได้นวดคนอย่าลืมว่าเวลาเรานวดคนอื่นอ่ะเราก็เอาใช้มือนวดใช่ไหมมือของเราก็มีจุดสะท้อนนะคะเวลาเราได้นวดคนอื่นก็เหมือนกับการที่เราได้นวดตัวเองสุขภาพเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงไปด้วยนะคะแล้วก็ งานนวดเป็นงานที่จะต้องดูแลตัวเองถ้างานสวนเข้าป่าเข้าสวนถามว่าคุณจะได้มาแต่งหน้าแต่งตาได้ดูแลตัวเองให้ดูดีแบบนี้ไหมคะไม่นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นงานนวดก็คือเป็นงานที่ เราสวยตามวัยนะคะเราเราได้ดูดูแลสุขภาพของเราแล้วก็สวยตามวัยนะคะและการเขียนเป้าหมายอีกแบบหนึ่งคือคุณจะต้อง มีคำว่าฉันด้วยค่ะฉัน มีร้านนวด ฉันมีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อปีจะต้องมีคำว่าฉันด้วยนะคะเพราะว่าคำว่าฉันน่ะมันจะแสดงถึงความรับผิดชอบที่คุณจะต้องมีต่อสิ่งที่คุณคิดและก็เขียนออกมาแล้วก็คุณก็ต้องลงมือทำมีสัญญาใจกับตัวเองซื่อสัตย์กับ อ่ากับตัวเองเนี่ยนะคะแล้วก็ให้เขียนเป็นปัจจุบันนะคะยังไงให้เขียนว่าฉันมีร้านนวด ถ้าคุณเขียนว่าฉันจะต้องมีร้านนวดคำว่าจะต้องเนี่ยดูเหมือนมันห่างไกลคำว่าจะดูเหมือนมันห่างไกลมือดูเหมือนคุณต้องใช้ความพยายามอีกเยอะในการที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเหนื่อยคุณก็จะท้อให้เขียนเป็นปัจจุบัน ให้เหมือนคุณมีแล้วนะคะอย่างเช่นฉันมีร้านนวด ฉันมีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อปี คือให้คุณเขียนเป็นปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้เป้าหมายของคุณจะต้องก่อให้เกิดความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทรงพลังนะคะ อย่างเช่น ทำไมถึงจะทรงพลังล่ะ ไอ้แค่มีร้านนวด ทรงพลังสิคะ ระหว่างคนที่มีร้านนวด มีหลักมีแหล่ง พูดตรงๆก็เป็นผีมีศาล หรือว่าคุณอยากเป็นผีเล่ร่อนล่ะคะ เป็นหมอนวดตามชายหาด เป็นหมอนวด เล่ร่อนไม่มีหลักแหล่ง ใครเรียกไปนวดคุณก็ไป แต่ไม่ได้ว่าตรงนั้นไม่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มี คุณก็ต้องทำแบบนั้นก่อน คุณสะดวกอย่างนั้น คุณก็ทำแบบนั้น แต่การที่เราจะไม่มีร้านนวดได้ เราต้องใช้ทั้งพลังกายของเราที่จะทุ่มหารายได้เพื่อที่จะมาลงทุนกับตรงนั้นนะคะ นอกจากนี้เราก็ต้องใช้พลังใจที่จะต้อง นำตัวเองไปพัฒนาไปเรียนรู้นะคะ ว่าคุณจะต้องร้านนวดคุณจะต้องโดดเด่นในเรื่องอะไร อย่างเช่น นวดหน้า นวด สลายไขมันนะ นวดปรับสมดุลวัยทอง นวดเดนน้ำเหลือง หรือนวดขัดผิวเนี่ย คือคุณจะต้องใช้ทั้งพลังกายพลังทรัพย์นะคะ แล้วก็พลังจิตใจนะคะ ในการที่จะรับกับความเครียดต่างๆที่จะเข้ามานะ นอกจากนี้ การเขียนเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งคือ คุณจะต้องสามารถวัดผลได้ หรือที่เขาเรียกว่า Smart Goal นะคะ Goal ในที่นี้คือแปลว่าเป้าหมายนะคะ แล้วอะไรล่ะคุณแปลคำว่า Smart Goal ย่อมาจากอะไรนะคะ คำว่า Smart Goal คือมี S M A R T มีห้าอันนะคะ คำว่า S คือ specific คือจะต้องระบุเจาะจงลงไปชัดเจนเข้าใจง่ายนะคะ ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะ ว่าทำไมคุณต้องทำสิ่งนั้น คุณจะทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรนะคะ คุณจะต้องเจาะจงลงไปนะคะ M ตัว M นะคะ ส่วน M แปลว่า อ่า คุณจะต้องสามารถวัดผลได้นะคะ วัดผลได้มีความจูงใจนะคะ อ่า มีความจูงใจที่จะอยากทำให้มันสำเร็จ แต่จะบอกว่าสิ่งเล็กๆที่คุณทำในแต่ละวันนี่แหละค่ะ ที่คุณทำ อ่า ไม่ว่าจะคุณจะทำอะไร อย่างเช่นว่าคุณนวดลูกค้า เขาเจ็บเขาปวดมาแล้วคุณนวดให้เขาหาย ในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง คุณสามารถวัดได้ไหมว่าคุณนวดเสร็จแล้วอ่ะ มันเป็นยังไง ก่อนที่คุณจะนวดคุณก็รู้อยู่ว่าเขาเดินมาเนี่ย เขาแทบจะนั่งไม่ได้ อย่าว่าแต่ก้มเลยนะคะ แค่เขาจะนั่งลงบนเตียงเนี่ย เขายังต้องพยุงสะโพกเขานะคะ คือเขาจะเจ็บปวดมาก ทีนี้การวัดผลคือ พอคุณนวดเสร็จ อย่าให้ลูกค้าออกไปเลยนะ คุณต้องให้เขาวัดผลให้เห็นตอนนั้นเลยว่า ไหนฉันนวดเธอเสร็จแล้ว เธอลองก้มดูซิ ซึ่งตอนแรกอ่ะเขามาแทบจะเดินแบบแทบจะพยุงเข้าไปที่เตียงนวดแต่พอเรานวดเสร็จหนึ่งชั่วโมง ให้เขาวัดผลให้เห็นตรงนั้นเลยว่านวดไทย ดี นะคะเขาก็จะก้มแตะพื้นได้เลยค่ะแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งเขามานวด เขาบอกว่าเขาปวดบ่าเมื่อวานนี้เขานั่งปวดบ่านั่งทรมานมากปวดร้าวไปหมด นะคะซึ่งไปก็ไม่ได้บอกเขานะว่าเดี๋ยวเธอก็หายเดี๋ยวเธอก็หายแต่ไปไม่ได้บอกเขานะ พอไปนวดไปเขาเขาหลับค่ะ <laughs> คือเขาสบายนะนะคะเขาหลับแต่ว่าเราก็นวดไปปกติคืออาการของเขาเน่ะ แทบจะลูบเอาเลยค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่สามารถตั้งนิ้วได้เลยค่ะเขาเจ็บมากนะคะแต่พอเราค่อยๆลูดไปนะคะค่อยๆลูดไปเหมือนนวดเด็กเลยค่ะ <laughs> เหมือนนวดเบบี้เลยนะคะค่อยๆลูดไปค่อยๆลูดไปแต่ในในการลูดแต่ละครั้งเราก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปด้วยนะคะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปด้วยเขาหลับค่ะ แล้วเขาก็พอหมดเวลาไปก็ปลุกให้เขาตื่นนะคะแล้วก็บอกเขาว่า คือเขาหายโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ <laughs> จากที่เขาแบบปวดบ่ามาล้าวนอนไม่ได้ของเขาเนี่ยนะคะพอไปนวดเสร็จไปให้เขาไม่รู้ว่าเขาหายนะคะ <laughs> ไปก็เลยบอกว่าไหนเธอลองอ่าบิดคอดูซิเขาก็บิดคอเขาบอกเออฉันหายแล้ว <laughs> นะคะสิ่งเหล่านี้คือคุณจะต้องสามารถวัดผลได้นะคะเป้าหมายของคุณจะต้องสามารถวัดผลได้ความสำเร็จเล็กๆที่คุณทำสำเร็จนี่แหละค่ะมันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณไปทำในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นแล้วประสบความสำเร็จด้วยอ่าได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะไปทำสิ่งใหญ่ๆให้มันประสบความสำเร็จแต่สิ่งน้อยๆคุณยังทำไม่ได้ อย่าหวังเลยค่ะแปลจะบอกว่า ราชสีห์เขาจับม้าลายได้เขาจับวัว หรือว่าจับม้าจับอะไรเป็นอาหารได้ ดังนั้นเขาจึงไม่พลาดที่จะจับแค่กระต่าย ไม่พลาดนะคะ เพียงแต่ว่ามันคู่ควรกับการที่เขา ต้องใช้พลังของเขาในการจับกระต่ายเป็นอาหารไหมกับพลังใช้พลังเท่ากันน่ะ ในการจับกวางจับอาเก้งเป็นอาหารของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิดด้วยนะว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนไหมโอเคไหมแล้วก็อันที่สามคือ A นะคะมี M มีอ่ามี S มี M มี A นะคะ A คือ บรรลุผลได้บรรลุผลได้นะคะ ก่อนอื่นคือเราจะต้องประเมินว่ามันเป็นไปได้ไหมอ่าแล้วเราก็ต้องยอมรับ ยอมรับแล้วก็ เป็นไปได้ไหมที่เราจะลงทุนกับสิ่งนั้นนะคะ มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะลงทุนกับสิ่งนั้นนะคะ อ่าโอเค มามาถึงอันที่มาถึงอันที่สี่คือ R นะคะ R คือทบทวนว่าสิ่งนั้นมันใช่หรือไม่ มันใช่ไหมนะคะ ถ้ามันใช่ ถ้าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ มันใช่ มันมีเหตุ มีผล มีสามารถทำได้จริง คุณก็ลุยเลยค่ะ ลุยเลยนะคะ นะ ลงมือทำเลยนะคะ อ่า โอเค แล้วอันที่ห้าคือมี time bound นะคะ คือตัว T นะคะ อันที่ห้าคือตัว T time bound คืออะไร คือคุณจะต้องมีกรอบเวลา มีการกำหนดเวลา อ่า อย่างเช่นไปบอกว่าไปอยากมีร้านนวด ฉันมี ฉันอยากมีร้านนวด แปจะต้องกำหนดระยะเวลาว่า แล้วปีไหนล่ะ ไม่ใช่ชาติหน้านะคะ <laughs> กำหนดเวลาออกมาให้ชัดเจนว่าช่วงนี้เราหาความรู้นะ หาความรู้ในการเรียนรู้เพิ่ม เพิ่มทักษะ ซึ่งแปลจบนวดเพื่อสุขภาพมา ไปก็เรียนรู้เจาะจงลงไปนะคะหาความรู้เพิ่มเติม นอกจากนี้เราก็ต้องหาทุนทรัพย์นะคะ การเปิดร้านนวดไม่ว่าคุณจะไปเช่า หรือคุณจะเปิดร้านที่บ้าน หรือคุณจะไปเปิดที่ไหน คุณต้องใช้ทุนนะคะ ถ้าคุณทุนน้อย คุณก็ต้องหาก่อนนะคะ นะ หาใช้ความรู้ที่คุณมีนะ อย่างเช่นว่าไปออกมาถ่ายทอดให้คนออกมาแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นทุน เป็นทุนยังไง เป็นทุนคลังสมองของแปนะคะ วันหนึ่งไปออกไปทำเอง ไปก็จะมีความมั่นใจในการที่จะสามารถโน้มน้าวใจลูกค้า สามารถปิดการขายได้นะคะ ลูกค้าเป็นอาการนี้มา ไปก็สามารถที่จะแนะนำโปรแกรมหรือว่าเมนูที่คู่ควรกับเขา อย่าลืมว่าเมนูนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ ถ้าเขามีอาการแบบนี้มา จะแนะนำเมนูไหนให้เขาพูดตรงๆ คือขายเมนูตัวเองให้ได้ ไม่ใช่มีเมนูร้อยแปดพันเก้าก็เอามาเสนอขายหมด ไม่ใช่ คุณต้องดูว่ามันเหมาะสมกับลูกค้าท่านนั้นไหม การนวดก็เหมือนการตัดเสื้อผ้านะ อ่า คุณต้องมีการวัดตัว คุณต้องมีการแบบดูบุคลิกดูท่าทางเขานะ ถ้าเขาเป็นคนเรียบร้อย คุณจะไปตัดเสื้อผ้าแบบรัดติ้วให้เขามันก็ไม่เหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจัดให้เหมาะสมกับแต่ละท่านนะคะ การนวดก็เหมือนการออกแบบ เป็นการออกแบบให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะ เขาเป็นอ่า sportman มาเนี่ยกล้ามใหญ่เนี่ยคุณจะไปนวดลูบไล้อยู่มันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นอ่าบุคลิกเป็นผู้ชายแบบเล่นกล้ามมา คุณก็ต้องจัดไปเลยค่ะ sport massage นะคะ <laughs> นะครับ จัดไปเลยค่ะ sport massage นะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยเรียบร้อย คุณจะไปจัด sport massage นี่เขาก็ไม่มาอีกแล้วนะคะ นอกจากนั้นคุณก็อาจจะโดน complain ด้วยว่าคุณนวดหนักมากไม่สบายนะคะ ทั้งๆที่คุณก็อยากให้เขารู้สึกดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูให้มันเหมาะสมกับลูกค้าด้วยนะคะ โอเคไหม SMART Goal คืออะไร หนึ่ง ต้องชัดเจนนะ ชัดเจนเข้าใจง่าย สอง วัดผลได้ มีรูปแบบ มีความหมายที่จูงใจที่อยากจะทำ ว่าทำไมถึงอยากทำสิ่งนั้นนะคะ สาม คือ สิ่งที่คุณทำจะต้อง บรรลุผลได้จริง มีความเป็นไปได้จริงๆนะคะ สี่ คือมีเหตุมีผลนะคะ สา- สามารถทำได้จริงๆ และห้าคือมีระยะเวลาที่กำหนดขึ้นมาอย่างชัดเจนว่าเป้าหมายที่คุณอยากจะทำ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ อย่าลืมไปทำนะคะ คลิปนี้ไปมาให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการเขียนเป้าหมาย แล้วก็หลักการที่คุณจะเอามากำหนดในการเขียนเป้าหมายนะคะ โอเค ขอทักทายเพื่อนเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่แนนซี่ สวัสดีคุณพี่เทวีนะคะ พักหลังไปก็เห็นพี่เทวีออกมาทำคลิปวิดีโอนะคะ อ่า เป็น เป็นหมอนวดที่เปิดร้านเองที่บ้านนะคะ ก็เห็นพี่เขาออกมาทำคลิปวิดีโอแบ่งปัน อันนี้ไปก็ช่วยแชร์ให้นะคะ ก็ขอบคุณหมอนวดไทยดีๆ ที่ยังมีกระจายอยู่ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณพี่เลิงฤทธิ์นะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเปิดดู ดู อ่า ดูดวงด้วยเนาะ แต่ไม่ได้เข้าไปดูแต่เห็นแล้วล่ะค่ะ <laughs> ก็พักหลังนี้ไปก็งานเยอะนะ ตั้งแต่เริ่ม อ่า ร้านเปิด เปิดมาเนี่ย ก็มีทั้ง อ่า ต้องทำงานด้วย ต้องเรียนด้วยนะคะ นอกจากนี้ไปก็ต้องเตรียมสื่อ เตรียมเอกสารนะคะ เตรียม document เตรียมความรู้หาความรู้มาสอนนักเรียนในคลาสด้วยนะคะ ซึ่งไปเปิดคลาสเล็กๆนะคะ ในการสอนเรียก ชื่อว่าสร้างตัวตนอย่างไรให้ปัง คอร์สนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงไทยที่เป็นหมอนวด แล้วอยากมีความมั่นใจออกมาแบ่งปันความรู้ที่ตัวเองมี ออกมาถ่ายทำวิดีโอหรือออกมาไลฟ์ ให้ผู้คนเห็นว่าคุณทำงานนวดอยู่ตรงไหนงานของคุณคืออะไร ให้ออกมาพูดออกมานำเสนออย่างมั่นใจนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะอ่าไปจะแนะนำตั้งแต่การเปิดเพจนะคะ หลายๆคนยังไม่รู้วิธียังไปไลฟ์สดที่หน้า Facebook ส่วนตัว อันนี้ไปจะบอกว่าต่อให้คุณทำเป็น สิบ สิบ ปี คุณก็ไม่มีรายได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมุฟมาทำที่หน้าเพจนะคะ หน้าแฟนเพจนะคะ จะต้องมาเปิดห้องห้องนึง อยู่ที่มันเป็นห้องห้องนึงในของ Facebook คุณจะต้องมาเปิดตรงนี้นะคะ ทุกวิดีโอที่คนเข้ามาดูทุกวิวน่ะ จะเป็น Passive Income ค่ะ ถ้าคุณทำไปนานๆ คุณทำไปนานๆนะคะ คุณจะมีรายได้จากตรงนี้ นอกจากนั้นนะคะ ก็ถ้าคุณไปไลฟ์ที่หน้า Facebook ส่วนตัวอาจจะมีคำบางคำ อย่างเช่นคำว่า before after หรือว่าคำว่า review ซึ่ง Facebook เขาห้ามใช้ คุณก็อาจจะโดนตรวจสอบจาก เอ ไอ นะคะ แล้วก็ปิดการปิดกั้นการมองเห็นของคุณ แต่ถ้าคุณมุฟมาอยู่ที่หน้าแฟนเพจหรือหน้าเพจเนี่ย ตรงนี้ จะยังมีข้อกำหนดไม่เยอะนะไม่เยอะนะคะแล้วก็การทำงานของตรงนี้จะ ไปทั่วโลก ไปทุกที่ทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานของอ่าการไลฟ์สดที่หน้าเพจหนึ่งมีรายได้ด้วยสองเขาจะทำงานแทนเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะออกมาพูดรีวิวสินค้าหรือออกมาพูดให้ความรู้หรือคุณมีอะไรที่จะอยากมาขายในหน้าเพจเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะคะโอเคไหมข้อดีของการเปิดเพจเป็นยังไงนะคะซึ่งแปมีคอร์สเล็กๆสำหรับผู้หญิงวัยสี่สิบปีขึ้นที่เป็นประกอบอาชีพหมอนวดใครสนใจอยากจะพูดอย่างมั่นใจอยากจะไลฟ์ไม่อายนะคะต้องทำยังไงนะคะติดต่อมาถาม แปได้นะคะแปมีคอร์สเล็กๆชื่อว่าสร้างตัวตนอย่างไรให้ปังในโลกออนไลน์นะคะสอนโดยครูแปนะคะซึ่งแปก็เป็นลูกศิษย์ของครูโรสนะคะครูโรสท่านเปิดสอนอ่าคอร์สอ่า Business อ่า The Master Business นะคะแล้วก็ The Expert Business ซึ่งแปก็เรียนสองคอร์สนี้นะคะความรู้ส่วนหนึ่งแปก็นำออกมาจากที่ไปเรียนนะคะมาสอนนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้คุณทุกคนสามารถเข้าถึงได้เป็นคอร์สเล็กๆที่ไม่แพงมากนะคะแล้วก็ ไปจับมือจับมือเลยค่ะ <laughs> จับมือทำเลยนะคะ อ่าโอเคถ้าคุณอ่าไลฟ์ไม่เป็นไม่มั่นใจนะคะก็ลองติดต่อมานะคะโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะด้วยรักและห่วงใยจากใจครูแปรสวัสดีค่ะ